จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยรูปตะขาบที่ต้นแขน
หนูชื่อจุ๋ม พ่ออยากให้หนูเป็นผู้ชาย ช่วงนี้งานยุ่งไหนจะที่โรงเรียนที่บ้านอีก ใครๆก็ชอบบอกว่าหนูห้าว
ไปกินรถไวเลอร์มาแล้วหน้าโคตรดุเลย
เนี่ยเพื่อนหนูไอ้แย่ คนนี้เนื้อคู่พี่เอก แมนไหม แต่พี่เอกไม่ชอบหนู
พี่เอกคะ
สมูทอี Baby Face Foam โฟมไม่มี
พี่อ้อย พี่เอกมันไม่ชอบจุ๋มก็หนูเข้าไปพูดด้วยไม่ยอมพูดด้วยอ่ะ
บอกชอบเขา
แล้วเวลาไปบอกอะไปบอกกับเขายังไง
ก็เดินเข้าไปหาแล้วก็บอกว่าพี่เอกหนูชอบพี่ มองอะไรพี่อ้อย
จุ๋ม จุ๋มต้องเป็นผู้หญิงมากกว่านี้
เฮ้ยจุ๋มไม่เป็นผู้หญิงตรงไหนอะพี่อ้อย
ต้องอ่อนโยน เหมือนโฟม เหมือน Smooth E Baby Face Foam โฟมไม่มีฟอง อ่อนโยนต่อผิวหน้า
จุ๋มต้องทำไงอะ
จุ๋มต้องเปลี่ยนตัวเอง
ชักมันเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมตอนสองเนี่ย มันกว่านี้อีกเยอะอย่าลืมนะครับ สมูธ อี smooth อี smooth อี
แน่ใจนะว่าอยากจะเปลี่ยน ก็ได้
โอ้โหจะไปประกวดธิดาอยากกระดุงเลยจ้ะน้องแต่งตัวน่าสวยจ้ะ
พี่อ้อย จุ๋มทำไม่ได้พี่
วันนี้น้องจุ๋ม น่ารักมากครับ
พลิกล็อกครับ ดูเหมือนว่าจะจบแต่ยังไม่จบ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับ สมูธ อี smooth อี smooth อี และแล้วความรักของพี่เอกและน้องจุ๋มก็เจริญงอกงาม
เฮ้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
พี่เอกคะ
จุ๋มมีเรื่องกับจิ๊กโก๋ทำไมจุ๋มไม่เห็นเป็นไรเลยล่ะพี่อ้อย
มีคนมาช่วยเราไว้
อ้าวใครล่ะครับตอนหน้าเนี่ยตอนจบห้าม
ตอนนั้นน่ะจุ๋มสลบไปก่อนแล้วคนที่มาช่วยจุ๋มก็คือแหย่ แหย่เขาทำได้ เพื่อคนที่เขารัก
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนกัน
ชอบเราเหรอ
อ่าเฮ้ย เปล่า
กินข้าวปะ
ช่วย
เออเป็นอะไรทำ
โอ้ย
ท่านผู้ชมยังจำกันได้ไหมครับ
จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยรูปตะขาบที่ต้นแขน
โป๊ะเชะ
หนังจบแล้วค่ะ สมูธ อี smooth อี smooth อี